นครศรีธรรมราชเป็นแดนแห่งอารยธรรมโบราณและพุทธศาสนาอันรุ่งเรือง ตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลตะวันออกของภาคใต้ของประเทศไทย เป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของภาคใต้ และมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 1,800 ปี โดยมีชื่อเรียกในอดีตหลายชื่อเช่น ตามพรลิง และเมืองลิกร ชื่อนครศรีธรรมราชมีความหมายว่า นครอันงามสง่าแห่งพระราชาผู้ทรงธรรม ซึ่งสะท้อนถึงการเป็นศูนย์กลางทางพุทธศาสนาที่สำคัญในอดีต ลักษณะภูมิประเทศของนครศรีธรรมราชมีความหลากหลาย ตั้งแต่ที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเลอุดมสมบูรณ์ พื้นที่ภูเขาที่เต็มไปด้วยป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ และมีแนวเทือกเขาสำคัญอย่างเทือกเขานครศรีธรรมราช ทอดตัวตามแนวยาวของจังหวัด ทำให้มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ทั้งในทะเลและบนบก ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่สำคัญคือ ผลไม้หลากหลายชนิดเช่น มังคุด ลองกอง เงาะ และยางพารา นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ทั้งชายหาด อุทยานแห่งชาติ และโบราณสถานอีกด้วย นครศรีธรรมราชเป็นที่รู้จักในนามเมืองนักปราชญ์และเมืองพระ เนื่องจากเป็นแหล่งกำเนิดและศูนย์กลางการแผ่พระพุทธศาสนานิกายลังกาวงศ์เข้าสู่ประเทศไทย โดยมีพระบรมธาตุเจดีย์วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุด และเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งกำเนิดของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมาย ทำให้ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาเพื่อกราบไหว้และบูชาวัตถุมงคล ความเชื่อความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเครื่องรางของขลัง ฝังรากลึกในวิถีชีวิตของชาวนครศรีธรรมราช โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุฒโธ แห่งวัดทุ่งนาใหม่ อำเภอพิปูน พระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและพลังพุทธาคม ซึ่งได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากบรมครูสายใต้หลายท่าน โดยเฉพาะพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ท่านได้สร้างวัตถุมงคลมากมายที่ทรงอานุภาพ โดยเฉพาะเขี้ยวหมูตัน ซึ่งเป็นเครื่องรางที่มีชื่อเสียงโด่งดังในด้านพุทธคุณคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด และป้องกันอาวุธอย่างเป็นที่ประจักษ์ ในปัจจุบัน นครศรีธรรมราชยังคงเป็นเมืองที่สำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจ การศึกษา และเป็นศูนย์กลางทางความเชื่อทางศาสนาที่สำคัญของภาคใต้ คุณเคยได้ยินเรื่องราวของนักรบโบราณที่แคล้วคลาดจากคมหอกคมดาบ หรือเรื่องราวปาฏิหาริย์ของการถูกยิงแล้วรอดตายมาได้อย่างเหลือเชื่อไหม สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าปรำปรา แต่มีอยู่จริง และเกี่ยวข้องกับเครื่องรางชิ้นนี้ วันนี้เราจะพาคุณมาเปิดตำนานสุดยอดเครื่องรางแห่งแดนใต้ นครศรีธรรมราช กับเขี้ยวหมูตันหลวงปู่อิ่ม วัดทุ่งนาใหม่ เครื่องรางอาถรรพ์จากธรรมชาติที่รวมพุทธคุณคงกระพัน แคล้วคลาด และป้องกันอาวุธไว้ในหนึ่งเดียว ของขลังที่คนโบราณเชื่อว่าช่วยให้รอดจากภยันตรายต่างๆ ได้อย่างประจักษ์ หลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธ วัดทุ่งนาใหม่ พระเกจิห้าแผ่นดินผู้สืบทอดวาจาสิทธิ์ เมื่อกล่าวถึงพระเกจิอาจารย์แห่งเมืองนครศรีธรรมราชในยุคปัจจุบัน ชื่อของหลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธ พศ 2460 ถึงปัจจุบัน แห่งวัดทุ่งนาใหม่ อำเภอพิปูน เป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูงจากชาวบ้านและพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ท่านเป็นพระเกจิที่มีอายุยืนยาวถึง 5 แผ่นดิน และเป็นศิษย์ผู้ใกล้ชิดที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากพระเกจิอาจารย์ดังหลายท่าน โดยเฉพาะพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์แห่งวัดสวนขัน ประวัติและปฏิปทา หลวงปู่อิ่มมีนามเดิมว่านายอิ่มวุฒิพงศ์ เกิดเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม พศ 2460 ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ 17 ปี และติดตามอุปัฏฐากพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ซึ่งเป็นหลานชายแท้ๆของท่าน ทำให้ได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมและพุทธาคมจากพ่อท่านคล้ายจนหมดสิ้น แม้จะเคยลาสิกขาไปช่วยครอบครัวทำสวนในช่วงหนึ่ง แต่ด้วยจิตอันมุ่งมั่นในพระพุทธศาสนา ท่านจึงกลับมาอุปสมบทอีกครั้งเมื่อมีอายุ 69 ปี และจำพรรษาที่วัดทุ่งนาใหม่ตลอดมา ท่านเป็นพระที่เปี่ยมด้วยเมตตา มีวัตรปฏิบัติเรียบง่าย และมีพลังจิตที่แก่กล้า การสืบทอดวิชา นอกจากพ่อท่านคล้ายแล้ว หลวงปู่อิ่มยังได้ร่ำเรียนวิชาจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกหลายท่าน เช่น พ่อท่านปลอดวัดนาเขลียง และพระครูรังสรรค์อธิมุตหรือแดง ทำให้ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายเวทและพุทธาคมสายใต้ ท่านเป็นผู้สร้างวัตถุมงคลมากมาย เพื่อให้ลูกศิษย์ได้บูชา และเพื่อนำรายได้มาพัฒนาวัด และช่วยเหลือการศึกษาของเด็กนักเรียนในชุมชน เขี้ยวหมูตัน สุดยอดเครื่องรางคงกระพันชาตรีแห่งแดนใต้ เขี้ยวหมูตันถือเป็นเครื่องรางอาถรรพ์ตามธรรมชาติที่หาได้ยากยิ่ง โดยเกิดจากหมูป่าที่มีพละกำลังและดวงจิตที่กล้าแข็ง จนเขี้ยวของมันไม่มีรูโพรงภายใน กลายเป็นเขี้ยวตันสนิท ซึ่งในความเชื่อโบราณถือว่ามีพลังในตัวสูงมาก และเมื่อผ่านการปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมแล้ว พุทธคุณจะยิ่งทวีคูณ ที่มาและความหมาย หมูป่าถือเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมหาศาล และเป็นสัตว์ที่สู้ตายเพื่อปกป้องชีวิตและครอบครัว การที่เขี้ยวของมันกลายเป็นเขี้ยวตันจึงไม่ใช่เรื่องปกติ แต่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาได้ยาก จึงเชื่อกันว่าเขี้ยวหมูตันมีอานุภาพในด้านคงกระพันชาตรี ป้องกันศาสตราวุธ และความปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ ขั้นตอนการจัดสร้างและปลุกเสก หลวงปู่อิ่มได้จัดสร้างเขี้ยวหมูตันขึ้นมาหลายรุ่นในจำนวนจำกัด โดยมีกรรมวิธีการสร้างที่ถูกต้องตามตำราโบราณ การคัดเลือกเขี้ยว ใช้เขี้ยวหมูตันที่ได้มาตามธรรมชาติ และนำมาลงอักขระเลขยันต์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยมือ การถักเชือกหุ้ม เขี้ยวหมูตันจะถูกนำมาถักหุ้มด้วยเชือกอย่างประณีต เพื่อความสวยงามและป้องกันการแตกหัก พิธีการปลุกเสก หลวงปู่อิ่มจะทำการปลุกเสกเขี้ยวหมูตันในพิธีการอันเข้มขลังณวัดทุ่งนาใหม่ โดยใช้พลังจิต และมนต์คาถาตามที่ได้ร่ำเรียนมาจากบรมครูต่างๆ เพื่อบรรจุพุทธคุณอันเป็นเลิศลงไปในเขี้ยวแต่ละชิ้น พุทธคุณเด่นของเขี้ยวหมูตัน คงกระพันชาตรี เป็นพุทธคุณที่โดดเด่นที่สุด เชื่อกันว่าช่วยให้ผู้ครอบครองหนังเหนียว คงกระพัน ป้องกันศาสตราวุธต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม แคล้วคลาดปลอดภัย ช่วยให้รอดพ้นจากภยันตรายและอุบัติเหตุร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด ป้องกันคุณไสยและสิ่งอัปมงคล นอกจากจะป้องกันภัยจากคนแล้ว ยังสามารถป้องกันสิ่งที่ไม่มองไม่เห็น เช่น คุณไสย มนต์ดำ และภูตผีปีศาจ เพิ่มพละกำลังและอำนาจ เชื่อกันว่าเขี้ยวหมูตันจะช่วยเสริมบารมี และเพิ่มพลังอำนาจให้กับผู้ครอบครอง ทำให้เป็นที่เกรงขามและมีชัยชนะเหนือศัตรู เรื่องเล่าประสบการณ์ มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับประสบการณ์ของผู้ที่บูชาเขี้ยวหมูตันหลวงปู่อิ่ม ทั้งเรื่องที่รอดพ้นจากการถูกทำร้าย การแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุร้ายแรง และความปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ ทำให้เขี้ยวหมูตันของท่านเป็นที่ต้องการอย่างมากในวงการนักสะสมและผู้ศรัทธา เขี้ยวหมูตันของหลวงปู่อิ่มจึงไม่ใช่แค่เครื่องรางจากสัตว์ป่าธรรมดา แต่เป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านการปลุกเสกอย่างถูกต้องตามตำรา และรวมเอาพุทธคุณอันเป็นเลิศไว้ในชิ้นเดียว
วิธีบูชาและข้อควรปฏิบัติ สัมผัสพลังคงกระพันอย่างถูกต้อง เพื่อให้ได้รับพุทธคุณจากเขี้ยวหมูตันหลวงปู่อิ่มอย่างเต็มที่ การบูชาและการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง การพกพา นิยมพกติดตัวตลอดเวลา เช่น ห้อยคอ ห้อยที่เอว หรือใส่ในกระเป๋าเสื้อ ควรห้อยหรือพกในตำแหน่งที่เหมาะสมและรักษาความสะอาด การอาราธนาหรือบอกกล่าว ก่อนนำเขี้ยวหมูตันติดตัว หรือเมื่อต้องการใช้พุทธคุณ ให้ตั้งจิตระลึกถึงบารมีของหลวงปู่อิ่ม แล้วกล่าวคำอาราธนา หรือบทสวดบูชา หรือกล่าวคำขอในสิ่งที่บริสุทธิ์ใจ เช่น ขอให้แคล้วคลาดจากภัยอันตราย ขอให้คงกระพัน ป้องกันศาสตราวุธ ข้อห้ามและข้อควรระวัง ห้ามนำไปใช้ในทางที่ผิดศีลธรรม ห้ามนำเขี้ยวหมูตันไปใช้ในการทำร้ายผู้อื่น การพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมาย และผิดศีลธรรมโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้พุทธคุณเสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็ว และอาจเกิดผลร้ายแก่ผู้บูชาเอง การบูชาเขี้ยวหมูตันของหลวงปู่อิ่ม จึงเป็นการยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน และระลึกถึงคุณความดีของครูบาอาจารย์ผู้สร้าง เพื่อให้พุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและเกื้อหนุนดวงชะตาได้อย่างเต็มที่ นครศรีธรรมราช ดินแดนแห่งพลังพุทธาคม นครศรีธรรมราช เมืองแห่งพระธาตุและศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ และยังเป็นดินแดนที่ให้กำเนิดปรมาจารย์ผู้ทรงวิทยาคม หลวงปู่อิ่ม วัดทุ่งนาใหม่ และสุดยอดเครื่องรางแห่งความคงกระพัน เขี้ยวหมูตัน เขี้ยวอาถรรพ์จากธรรมชาติ ที่ช่วยป้องกันศาสตราวุธ คงกระพัน และคุ้มครองชีวิตคุณให้ปลอดภัย นี่คือของขลังแห่งเมืองนครศรีธรรมราช ที่รอให้คุณมาสัมผัสพลังด้วยตัวคุณเอง